วัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ้านสวนวชิราภรณ์จ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาชมมะพร้าวเนาะจ้า มะพร้าวน้ำหอมของเฮา พี่น้อง มันเป็นตาได้กินหมากบ่ ขอสอบถามผู้รู้ <laughs> แมงเจาะพี่น้อง แก้ปัญหาจั่งใดหื้อจ้า เอาอีหยังมาใส่หื้อ แมงอีหยังเจาะก็บ่รู้ ด้วงบ่ เห็นเขาว่าด้วงมักบ่ มะพร้าวแม่จ้าพี่น้อง นี่ ใบเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ กินนำยอดเฮานำเด้ ด้วงมาเจาะบักพร้าวหื้อใด โอ้ พี่น้อง ผักชีแม่เป็นหมาก ต้นนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปเรียวลง ผู้ชมบ่แม่น 50,000 60,000 คนพุ้นบ่ นี่จ้า ผักชี มะพร้าวตกมาปีนี้ก็กำลังงามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อปีหน้าสิได้เสริมดินอีก เพราะว่าต้นมันตกน้ำแหม <laughs> มันเป็นตาตกน้ำแหมจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายมุมไกลๆ เลนส์วายให้เบิ่ง แล้วเลนส์วายแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า สวนของเฮา เพิ่งเฮ็ดปีนี้ปีแรกเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นบ่ลงโตปานใด แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม สั่งต้นมาปลูก สั่งอันนั้นมาปลูกพี่น้อง ผักสลัดกะคนเป็นพุ่ม บ่ได้เอาปุ๋ยขี้ควายมาใส่ นี่จ้า บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็ใหญ่บ่ทันกัน ชุดเดียวกันนั่นละจ้าพี่น้อง อันใดอยู่ใกล้น้ำมันก็ใหญ่ไวกว่าเนาะจ้าเนาะ ไอ้อันติดปัญหาเรื่องนี้ล่ะ ด้วงมันมาเจาะ บ่รู้ว่าสิเอาหยังใส่เนาะจ้าพี่น้องเนี่ย ใบคือจั่งปวกนี่นะแหมพี่น้อง มันกินนะ คือจั่งปวกนี่ล่ะ เอาอีหยังใส่ดีเนาะจ้า ขอคำแนะนำจากผู้ใดเคยปลูกบักพร้าวแหน่เด้อจ้า <laughs> ขอคำแนะนำวิธีเฮ็ดจั่งใดให้ด้วงมันบ่มากิน จักด้วงคืออิหยังแม่ก็เอิ้นไปจั่งซั้นล่ะ นี่พี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้ นี่เห็นบ่ อันหม่องมันเป็นน่ะ เนี่ย เดี๋ยวลองมายังเคลียร์เบิ่งดู นี่ นั่น มันมีฮอยกัดเด้พี่น้องนี่ มันมีฮอยกัดเด้จ้ะ มันสิอยู่ใต้ใบนี่บ่ฮึ นี่ เนี่ย มันสิจัดการมันจั่งใดล่ะ หลายอย่าลงน้ำเด้อ มากับลูกพี่น้องก็สิยุ่งยากเนี่ยจักหน่อย <laughs> แม่ลูกอ่อน นี่จ้าพี่น้อง หาลางต้นเป็นหลายเด้ เนี่ย ใบหนึ่งน่ะ เป็นตั้งหลายแหม สิได้มาพีเบิ่งอยู่ดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่า มะพร้าวพวมใหญ่ คือว่าหั่นล่ะ ปลูกอยู่นามันนั่น แมลงหลายพี่น้อง ปลูกโดนเด้ มัน 2-3 ปีแล้ว <laughs> ปกติ 3 ปีเขาเจ้าได้กินหมากเด้ 3 ปีโตบ่ทันได้กินหมากนี่ ปาดออกได้บ่นี่ ปาดออกมันสิเซากินบ่พี่น้อง มันก็มาคือเก่าหั่นล่ะเนาะ ให้มันลงน้ำไป จักแมงอีหยัง มันสิเป็นตัวน้อยๆ บ่ เฮ้ย พี่น้องเห็นบ่ ใต้ใบเนี่ย เป็นฮูจองปองเตียงแปงอยู่แหมจ้ะ ต้องได้มาหาสาเหตุแล้วล่ะเนี่ย เห็นบ่ มีเพลี้ยมีหยังพร้อมเด้ มาปีนี้มันงามเพราะว่าสูบน้ำใส่สา คู่ปีนี้บ่ค่อยมาได้มาเบิ่งเนาะจ้ะ ครับ กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ขอคำแนะนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ้านสวนวชิราพรแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดมีวิธีแนะนำก็แนะนำมาใน หางต้นมันก็สิตายแล้ว มันกินหลายโพด